พวกเรา mountain camp ลูกพาเที่ยวเที่ยวไปด้วยกัน ทุกที่ที่มีเราสามคน
ดูหน้าเลย
ลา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 
เนาะ
วันหยุดของเราออกเดินทางไปเก็บเรื่องราวดีๆบันทึกความทรงจำ mountain camp ลูกพาเที่ยวขึ้นเหนือลงใต้ขึ้นเขาเข้าป่าโอ้
เต็มเลยดูดิ
น้ำตกใสไหลเย็นท่ามกลางธรรมชาติเราจะไปด้วยกันแคมป์ด้วยกันทุกที่ ลัน
ใช่ไหม เดี๋ยวไปเที่ยวสวนสัตว์กันนะครับ ไปเที่ยวกันครับ ครับ
พวกเรา mountain camp ลูกไปเที่ยวเที่ยวไปด้วยกัน
สวัสดีครับอยู่กับช่อง Mountain Camp ลูกพาเที่ยวนะครับวันนี้ one day trip นะครับ พาลูกมาสวนสัตว์อยุธยานะครับ นี่ ใหญ่อยู่นะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะครับ ไม่รู้จะไปไหนนะ one day trip หยุดอาทิตย์ละวันเอง ช่วงนี้ไม่ได้ออกแคมป์เลยพี่ เลี้ยงแต่ลูกอยู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะครับ
น้ำตกใสไหลเย็นท่ามกลางธรรมชาติเราจะไปด้วยกันแคมป์ด้วยกันทุกที่ลาลาลาจะกางเต็นท์นอนจะนอนในรถแค่มีเราไปด้วยกันสัก
สวนสัตว์ ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค ใช่ นั่งก่อนลูกปรับเบาะไหม ปรับเบาะไหมครับ เดี๋ยวพอเอาขึ้นให้ ไป ผู้ใหญ่150 บาท ไปลูกไป โอ้โหดูเด็กนักเรียนสิ เดี๋ยวอีกหน่อยพี่เทนโตก็อย่างเงี้ยลูก
อ๋อเขามีรถเข็นให้เจ้า
มีรถเข็นให้เช่าด้วยเดี๋ยวนี้ รถเข็นให้เช่าด้วย ของเล่นเต็มเลย
พ่อมีรถมาด้วย
โอ้โห มีรถม้าด้วยนะครับ รถม้า 300 บาท นั่งได้หนึ่งรอบทัวร์สวนสัตว์นะครับ มีร้านขนมด้านในด้วยนะครับ เต็มเลย ถือนี่ดิอ่ะบึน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  บึนบึน บึนบึนบึน
เสือ
โหเสือ
ตัวไลออนสีขาวนะเหมือนการ์ตูนเลยนั่นน่ะนอน
ไหน อ๋อ
เอ้ยตัวปุ่นเดินอยู่ปุ่นนะ
เห็นดูจิ อ้าว
นู่นพี่เส้นดูเสือ
ดูเสือดูเสือ
น่ารักจังม้าตัวเล็ก
ลาหรือเปล่าป่ะใช่ไหม
มา
ลาไหม
พ่อเราเข็นลูกมาตัว พ่อเราเข็นลูก
เลยอ่ะ
ๆน่ารักจังเลยเนาะ
ถ่ายรูปคู่กับม้านะครับ200 บาท เห็นดูม้าดิ
มองใหญ่
นี่ม้า
มันมีอะไรอีก แล้วเขานั่งรถเข็นดูรถเข็น พ่อรถเข็นลูกมาออกมา
บันทึกความทรงจำ Mountain Camp ลูกพาไปเที่ยว ขึ้นเหนือลงดีๆบันทึกความทรงจำ Mountain Camp ลูกพาไปเที่ยวขึ้นเหนือลงใต้ขึ้นเขาเข้าป่าโอ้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  น้ำตกใสไหลเย็นท่ามกลางธรรมชาติเราจะไปด้วยกัน
แต่ดูหน้าสิเด็กยังไม่ได้นอน ว้าว ทุกคนดูตัวนี้สิ เท่มากโอ้โห
เทนถ้าพี่เทนหลุดเข้าไปนี่คือเรียบร้อยเลยนะครับเป็นซีเรียลของสัตว์เลยนะครับ
ฮะคำเดียว หมดเลยใช่ไหม
ฮะ
ยิ้มหน่อยลูกเย้
อืม
สวยเนาะ มันงามเลยมัน
โชว์แล้วครับ
โอเคครับเข้าที่เข้าประจำตำแหน่งกันเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ไปเราทำความรู้จักกันซะก่อนว่าน้องๆมีชื่อเสียงเรียงนามให้อะไรกันบ้างตัวแรกครับมี
ว่างเอา
นะฮะเป็นน้องสิงโตสีน้ำตาลวันนี้เราจะมาโชว์ความสามารถในการเดินไต่สะพานเชือก โอเคครับพร้อมยังกระที
โอ้ดูน้องอยากกินป้อนตัวไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
โอ้ ซื้ออาหารให้น้องนะครับ 50 บาท
ป้อนตัวไหนก็ได้ใช่ไหมคะ เอาเลยให้แม่บีป้อนเลย
เอาไหน
ให้พี่เทนจับไหม
อันไหนคะ
เอาเลยมา
เดี๋ยวหนูแกะให้ค่ะ
โอ้มีผักบุ้งด้วย
เข้าด้านในไหมคะ
ไม่เข้าก็ได้ค่ะ
50 บาท
เทนถือไหม ป้าสอนทำดีไหม นานา เอาเร็ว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 เอาเร็ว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 โอ้ย ดูดิดูดิเอาเทนทำอีกอ่ะ โอ้เขาแย่งกันอ่ะลูกอ่ะพี่เทนอ่ะอ่ะป้อนน้องป้อนน้อง
<laughs> ดูหน้าเลย
ดูนะโอ้ยมันหลายตัวเขาฮักกึงบอก อ่ะลูกอ่ะ โอ้ โอ้
ไปแล้ว
มันหิวแล้วเนาะเขาหิวนะเนี่ย อาเทนจอยหน่อยลูก โอ้ช่วยกันช่วยกัน
อาเทนอะ
อ่ะพี่เทนอ่ะ เอาให้น้องตัวนี้บ้างอ่ะ เอ้าหลุดเลยเห็นไหมไปไหนละ โอ้
โอ้เต็มเลยอ่ะเดี๋ยวน้องวางให้ก่อน
เอาลูกอ่ะ
ดูสิ
โอ้เอาคือมากองอยู่
เล่น ไหน อ่ะพี่เทน
โอ้ตรงนู้นน่ารักจังเลย
อุ้ยตัวอะไรน่ารักจังเลยอ่ะเทนน่าเลี้ยงเนาะ
นี่ตัวอะไรครับ ตัวอะไร เหมือน เขาเรียกตัวอะไรอ่ะตัวบีเวอร์เหรอ
เขามีป้ายบอก ช่างมันนะลูกไม่เป็นไรมาเที่ยวเดี๋ยวก็ขึ้นรถเย็นฉ่ำเลยดูหน้าเทน
นี่ อุ้ย เห็นไหมลูก ไต่บนต้นไม้ไง อ๋อ ไปเลย ตัวหน้า ลูกนกยุงอินเดียพิยุลูกเป็นนกยุง
มันบอกไก่
โซนนกเต็มเลย
เหมือนแต่ละอัน เปียก ทำไงล่ะอู้เขาได้นั่งรถนู่นด้วยอ่ะ นั่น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 ดูดิ ไอ้ชะนี
ไปดูเลยดูชะนี ดูจิ
มันบอกควรจะเปิดไง ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ
อันนี้เขาเรียกอะชะนีแก้วขาว
โอ้พูดนี่
ชะนีแก้วขาว
นู่นนู่นที่เห็นไหมเขาห้อยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไหนอะ
นั่นนั่นนั่น โอ้ยีราฟ โอ้ดูตัวนั้นนี่แค่
เกาะอยู่ด้านในนั่นไม่เห็น
นี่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 
โอ้ดูนี่
โอ้ยดูดิดูดิ มานี่แล้วมานี่แล้ว เออ
มันก็เด้อ เห็นไหม
นี่ไงพี่เทนเจอเพื่อนแล้วครับนี่ไง เจอเพื่อนแล้วครับ
เฮ้ยเขาโหนโชว์เลยเห็นไหม
<laughs>
ระวังมันเอามือจุ๊บนะลูก
เออ ไปใกล้เกินนะ
โอ้
ไม่ใช่ โชว์เหนือใครก็ไม่
ก็
เหมือนคนนี้เลย
ดูร้อนดิ ร้อนไหมครับ <laughs> หัวเปียกหมด
หัวเปียก
มาดูนกกระจอกเทศนะลูก ดูนี่เทนมาดูนี่แล้ว ดูนี่แล้วเร็ว
อืม
ดูสิ
โอเครูปน้ำมันไม่ได้สุดเอาไหม เอาไหมเราจะได้น้ำหรือเปล่า
ร้อนลูก <laughs> นี่อะไรเอ่ย เลี้ยงผาครับ
เห็นหน้ามากเลยอะเอาน้ำก็
ร้อนนะขอเปลี่ยนแม่นี้ เอาอันไหน
เฮ้ยไม่เอาช็อกโกแลต
ฮะ เอาเปลี่ยนนะ ไม่ไหวร้อน
เราจะไปด้วยกันแคมป์ด้วยกันทุกที่ลันลาลาลา
ตัวอะไรนะ จระเข้นะครับ อ๋อ โอ้โห
พอเห็นพอดู
หึ
เห็นหันมาไหน
ไหนดูดิ
มันมองเท่
โอ
แม่นี่กัน
้ เหมือน
ดูอะไร
เหมือนรูปปั้นเลยเนาะ จระเข้อ้าปากค้างเหมือนรูปปั้นเลยอ่ะ
เต็มเลยดูดิ
อันนี้ฝั่งตัวเล็กอันนี้มันหมดฝั่งตัวใหญ่นี่
โอ้เต็มเลย
เรื่องนี้อยู่ที่ ที่ไหน
ถ้ากล้องตกลงไปนี่ตึงปากกล้าลงไปแล้วนั้น
โอ้โห
ขนาดคนที่เขาโชว์กายกรรมจระเข้ยังลุ้นอ่ะ
อืม
มันแล้วแต่อารมณ์
โอ้ตัวใช่ไหม
ไม่ทัน
อ๋อมันกินไก่ไง
กินไก่
พอดูผู้คนอยู่คอท่านนะ คอติ๊กติ๊กอ่ะ
หึ
พี่เท่นดูจระเข้ใหญ่เลยชอบเขาชอบดู
โอ้ยชอบดูจระเข้ เฮ้ย
โอ้โห ดูดิดูคอใหญ่
เห็นดูม้าลายเนาะ
พี่เท่นนี่
ดูม้าลายดูม้าลาย
ม้าลาย เท่นเท่นนี่ เท่น
ม้าก็ลายป้าก็ลายเหมือนเดียวกันเลยเนี่ย
นี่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  อ้าวชุดเดียวกันเลย
<laughs>
อุ้ยถ่ายป้ากับพี่เท่นสักรูปสิ
ตัวอะไรอะลูกม้าลายครับใช่ไหมพี่ม้าลาย พี่ม้าลายครับ มีนกกระจอกเทศด้วยนะด้านในอ่ะมีพี่ยีราฟด้วย เดี๋ยวพ่อพาไปดู
เห็นคอใช่ไหม
ถ่ายรูปกับป้ากัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะ การกำลังจะพอ
เอาขึ้นไปได้ไม่ถึง
ยีราฟครับลูกนี่ดูนกกระจอกเทศนี่ลูกมาดูใกล้ๆแม่เข็นมาใกล้ๆก่อน กระจอกเทศครับ ตัวใหญ่เนาะตัวแต่เนาะ
เห็นไหม
ไปเราอุ้มพี่เทนขึ้นไปให้อาหารยีราฟดีกว่า
พ่ออุ้มรถเข็น
รถเข็นฝากไว้ตรงนี้ก่อนได้ก่อน ดีดีฝากพี่เขาไว้
เดี๋ยว
ตังลงไม่มีตรงไหนเขาลงขึ้นเหรอ
มันลงได้คะพี่คะถ้าเอารถเข็นขึ้นมันมีทางลงไหมคะ
ไม่มี
ต้องอุ้มขึ้น ฝากเขาไว้งั้นเดี๋ยวฝากรถไว้แป๊บนึงนะคะ
ดูพี่ยีราฟดิลูก ให้ดูพี่ยีราฟ
ดีดีหันหน้ามา
พี่เล่นดูกล้องก่อนลูก ดูกล้องดูกล้อง ไป มานี่ ฮัลโหลมาให้อาหารก่อน
นี่เห็นไหม
เอาไหม เอาเหรอ
เอาเร็วจะถ่ายรูป
นี่พี่เห็นดูยีราฟ
แป๊บเดียว มาน่ะ
เอาตัวนี้ดีกว่า
เก่งสนุกยัง
ว้าย คอมันยาวอ่ะ
นี่ไงนี่ไงทำไม
สนุกไหม
ตลกเห็นว่า
น้ำตกใสไหลเย็นท่ามกลางธรรมชาติเราจะไปด้วยกันแคมป์ด้วยกันทุกที่ลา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 
ดีดี
ขึ้นรถไหมลูก1,200
1,200 อันนี้ฟรีได้ไหมฝากคนให้คนขับนั่งตักคนขับด้วยนะคะ
1,200
นี่ฟ้าเมาเทนแม่เมาเทนมันตอบหนูถูกปะ ตอบจระเข้นะ
จริงๆพื้นที่มันกว้างมากนะครับ สัตว์นี่มีเป็นพันๆชนิดนะ แต่ไม่ไหว พาลูกเดิน เหนื่อยครับร้อนด้วยวันนี้
โอเคแค่นี้นะบ๊ายบาย
มีรถม้าด้วย จริงๆก็อยากพาลูกเดินทั่วๆนะ แต่ไม่ไหวจริงๆร้อนลูกง่วงด้วยครับ ตัวเล็กอะ กลับก่อนครับ